นัดลองชุด2คู่ วันนี้แอดมินเอาความน่ารักของทั้งสองคู่มาให้ชมกันค่ะ ไปชมกันเลย ร้านจะไม่จัดเกิน
เลย
3 คู่ต่อวันนะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัวของเจ้าบ่าวเจ้าสาว และเพื่อคุณภาพของการบริการด้วย มาเริ่มกันที่คู่แรกเลยค่ะ คุณแม็กคุณมีนเสียดายเซลกัสไม่ได้เก็บภาพลองชุดเจ้าบ่าวมาฝากพี่ๆทุกคนเลย
เสีย
ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เซลกัสพามาดูเจ้าสาวสุดสวยก่อน คุณมีนได้ติดต่อพูดคุยกับทางร้านตั้งแต่เดือนมกราแล้ว ตัดสินใจเข้ามาลองชุดเดือนกุมภาค่ะ รอบแรกคุณมีนเข้ามาลองเป็นชุดราตรีแขนยาว ยังรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจทางร้านก็เลยแนะนำให้มาลองชุดเป็นโอบไหล่อีกรอบนึง เจ้าสาว happy ยิ้มไม่หุบเลยค่ะ และตัดสินใจเอาเป็นชุดนี้เลย และคู่ต่อไปคุณส้มคุณบอสค่ะ เจ้าสาวเจ้าบ่าวมาจากตราดเลยนะคะ แล้วก็ยกมาทั้งครอบครัวเลยมาช่วยกันเลือก เจ้าสาวลองชุดราตรีไปทั้งหมด 3 ชุด แล้วก็เลือกเป็นแขนตุ๊กตาค่ะ คู่กับทักซิโดสีดำของเจ้าบ่าวเช่าชุดกับทางร้านเพียง 6,900 บาท ใครสนใจใช้ชุดวันงานสวยๆแบบนี้ติดต่อ บ้านเขียวแอดระยองเวดดิ้ง